สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังติดตามชมช่อง Rose London นะคะ ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook นะ วันนี้เลิกงานกลับมานะคะโรสได้รับ parcel จากร้านน้องจอยนะ เพิ่งแกะซองมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้องจอยส่งอะไรมาให้โรสนะคะนะน้องจอยเนี่ยเขาเป็นแม่ค้านะคะ ในเกาะ the UK ขายงานแฟชั่นเสื้อผ้าจิวเวลรี่นะคะ เข็มขอกเข็มขัดอะไรอย่างนี้นะคะเดรสอะไรอย่างเงี้ยนะก็ซื้อขายกันนะมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูนะ ว่าน้องจอยส่งอะไรมาให้นะคะวันนี้ก็จะมีแบบไม่ค่อยเยอะมากนะ เพราะว่าของใหม่นี่ยังไม่ค่อยเข้าเยอะนะคะ เพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วน้องจอยก็เพิ่งกลับมาจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวรถให้เพื่อนๆดูนะ นี่ อันนี้นี่เดี๋ยวแกะออกมาจากถุงนะคะ อันนี้เป็นงาน stainless steel ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นสีชมพูนะ เป็นแบบว่า adjustable นะคะ ปรับไซส์ได้นะ แขนยงแขนใหญ่หรืออะไรเงี้ย มันปรับได้นะคะ อันนี้นะ เป็นอะไรสีเงินนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ อันนี้ใส่ข้อมือก็ได้ ใส่ข้อเท้าก็ได้ เพราะว่าข้อมือกับข้อเท้ารถเล็กนะคะ ให้ดู อันนี้เป็นสีชมพูนะ งานชิ้นแรกนะคะ แล้วอันนี้เดี๋ยวรถแกะให้ดูเลยนะคะ แกะให้ดูเลยว่าเป็นงานชิ้นสีขาวนะ แล้วน้องจอยขายแบบเนี่ยมากเลย ขายในราคาขาดทุน ขายเท่าทุนแบบนะ งานที่เอามาโละเพราะว่าเดี๋ยวงานใหม่เข้าปีหน้านะคะนะสาวๆในเกาะ UK ก็จะได้ CF กันนี่เป็นสีขาวนะคะ นี่ อย่างนี้เลยวาวๆนี่นะคะ อะไรเงินเหมือนกันนะคะ ของ LV นะ อันนี้ก็เป็นสีดำ อันนี้ LV เป็นสีดำ ชัดไหมชัดไหมชัดไหมอ่ะ หมุนไปนู่นแล้ว เออ นี่นะคะ นะ อะไรสีทองเลยเป็น stainless steel ไม่ลอกไม่ดำไม่เขียวจำนำไม่ได้ใส่แล้วไม่คันไม่แพ้ลงทะเลใส่อาบน้ำใส่ล้างจานลุยได้เลยนะคะ นี่เป็นงานชิ้นที่3เดี๋ยวเรามาดูงานชิ้นที่4กัน งานชิ้นที่4เนี่ยเขาเป็น Van Cleef นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นstainless steel เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นงานที่คล้ายๆ โอ้อันนี้เป็นงานหลุยสิ Van Cleef หลุย นี่เห็นป่ะ สวยเนอะเป็นหนังหลุย นะคะ ใส่ไปทำงานได้ตัวนี้ วันนี้เราก็ใส่ไอเนี่ยไปทำงานนะคะ อย่างเงี้ย ไปทำงานเราจะไม่แต่งหน้ามาก แต่ว่าจิวเวลรี่นี่ก็แบบใส่อย่างเงี้ย stainless steel เนอะ ใส่อาบน้ำใส่สระผมอะไรอย่างนี้ได้เลย ไม่ลอกไม่ดำนะคะ ไม่เขียวด้วยนะ stainless steel เนี่ยมันก็คือช้อนส้อมมีดที่เราใช้เนี่ยแหละนะตักเข้าปาก นะมันก็จะสีคงทนอย่างนั้นตลอดนั่นแหละ นะคะ อันนี้เป็นเปลือกหอยมุก เปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วแต่แสงเนอะ อันนี้เป็น Van Cleef นะคะนะ อันนี้ให้ดูสวยมากเลย นะคะ มันจะเล่นแสงนะ อันนี้ก็ได้มาในราคาแบบ น่ารัก ราคาดีงามแบบจากร้านน้องจอยนะคะนะ เพราะอย่างที่บอกว่าน้องจอยเขาจะมาเทงานเก่าออก แล้วก็ปีหน้าเขาจะเอางานใหม่เข้ามาเนาะ แม่ค้าออนไลน์ในเกาะ the UK ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนะ เวลามัน มีงานใหม่เข้ามาเขาก็ต้องเอางานเก่าออก ฉะนั้นก็จะมาเทได้ราคาเครื่องประดับดีมากนะคะ แล้วก็มีงาน เดี๋ยวเราให้ดูน่าจะมีอีกสิ อันนี้เป็นงาน ต่างหูแป้นนะรถเจาะหูทั้งหมดนี่10รูข้างนี้ เอ้ยเดี๋ยวก่อน9รูสี่ข้างนี้4ข้างนี้4ข้างนี้5รู นะคะนะ แล้วอันเนี้ยเป็นต่างหูที่เขาเรียกว่ามันเป็นแป้นเนาะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้มันเป็นแป้น What the heck เดี๋ยวอันนี้ตัดก่อน แป๊บหนึ่ง โอ้ย ตายแล้ว ถุงก็แกะยากแกะเย็น ถุงแกะยากแกะเย็น เพราะว่าเล็บเราสั้นเราตัดเล็บสั้นตลอดเลยนะ นี่ อันนี้ให้ดู นะคะ อันนี้เป็นซิลีน อันนี้เป็นซิลีน นะคะ นี่ เดี๋ยวมาใส่ให้ดูนะ เขาจะเป็นแบบนี้นี่ แป้นไม่ใช่แป้นแบบกลมแล้วนะ อันนี้เป็นแป้นอย่างนี้ แป้น กลมแต่ไม่นูน กลมแบน ถ้ามันร่วงอ่ะ มันก็คือว่า คือเราจะหาเจอนะ ถ้าตกพื้น แต่ถ้าเป็นกลมๆรุ่นเก่าอ่ะ พอเวลาไอตัวน็อตมันหลุดอ่ะ มันจะกลิ้งขั้วโลกอ่ะ กลิ้งหลุดไปเลยหายไปเลย เดี๋ยวเราใส่ให้ดูเนี่ย นี่ Where is my hole? เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวใส่ข้างนี้ก็ได้ มองไม่เห็นรูเว้ย เอ้ย ยากดิ ใส่อย่างเงี้ย เพราะว่าเราเจาะตรงนี้ไง นี่ เดี๋ยวให้ดู นะคะ เวลาใส่ มันก็น่ารักไปอีกแบบนะ นี่หมุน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  หมุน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 อ่ะ เห็นยัง นี่ นะคะ นี่เราเจาะกระดูกตรงนี้นี่เห็นปะ สวยเลย สวยเลย Celine ใส่แล้วคืออลังการงานสร้างมาก เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้ให้เพื่อนๆดูกันอีกตัวหนึ่ง มีสองข้างแหละ แป๊บ แป๊บ โอ้ย อย่าร่วงนะมึง ร่วงทีแบบต้องไปนั่งหาอีก โอ้ย เคยร่วงทีไอ้ลูกบอลน่ะกลมๆมันหายไปหาไม่เจอ โอ้โหจิตตกเลย เออ แต่เขาทำรุ่นอย่างเงี้ยออกมาดีนะ แบบรุ่นแบนๆนะคะ มันใส่ยากหน่อย แต่ก็คือว่าเวลามันตกลงพื้นอ่ะ มันจะอยู่กับที่เราจะหาเรดาร์ในการแบบหาของตกได้ไง แต่ถ้าเป็นไอ้กลมๆร่วงลงไปนี่โอ้โหแม่งกลิ้งทั่วโลกกลิ้งไปเข้าหลุมเข้ารูไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ มานั่งเสียดายอีกขนาดมันไม่ได้แพงมากนะ ก็ประมาณ 5 ปอนด์ 6 ปอนด์ 7 ปอนด์อะไรอย่างนี้นะ น้องจอยเขาขายแต่ว่าเรารักเครื่องประดับของเราทุกชิ้นนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ทองจริง แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ดีไซน์แล้วมันสวย ของทุกชิ้นที่เรา CF มาเนี่ยมันสวยแล้วมันดูดีมีสกุลไง เราก็เลยชอบนี่ จบแล้วนะคะ เรื่องงานต่างหู เดี๋ยวเราจะมาดูงานกิ๊บที่เราไป CF กับร้านของน้องจอยนะคะนะ เรามีกิ๊บทั้งหมด 3 ตัวกิ๊บสีทอง กิ๊บสีทองเป็น Chanel นะคะ Chanel เดี๋ยวให้ดูนี่นะคะสองเป็นคู่แต่กุชชี่เขาจะมาอันหนึ่งนะคะกุชชี่เขาจะไม่มาเป็นคู่นะ อ่ะแต่ก็สวยอลังเหมือนกัน เดี๋ยวเราให้ดูนะ เวลาติด เวลาจะติด นี่กิ๊บมันแน่นนะเราว่าเราเคยซื้อ นี่ สวยตะโกนอุ๊บสวยตะโกนเลยนะคะ เดี๋ยวก่อน สวยตะโกนเนาะแป๊บนี่ สวยตะโกน เออ นี่ นะคะ อ่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะนะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวต่อนะคะ อันนี้ได้เป็นเข็มขัด Celine มาแบบกระเป๋านะ เข็มขัด Celine นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เขาจะใช้กระเป๋าแบบอย่างเงี้ยนะคะใช้เข็มขัดเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย น่ารัก สมมุติเราใส่เดรสใช่ไหมเราใส่เดรสอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าเข็มขัดน่ะน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยให้ เดี๋ยวให้ดูนะแป๊บนึง เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดู ไม่ต้องสมมุติหรอกอย่างเงี้ยใช่ไหม ใส่เดรสหรูๆอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเข็มขัด เล็กๆคล้องมาให้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบรนด์เนาะ เป็นแบบแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆว่าแทนหัวเข็มขัดไง อันนี้ก็คือปั๊มทุกจุดเดี๋ยวให้ดู นี่ นี่นะ น่ารักดีนะ กิ๊บเก๋ดีอันนี้เป็นของ Celine นะคะสีดำเนาะ แล้วก็อันนี้ เป็นของ Vivienne Westwood อะไหล่สีเงินนะคะ อะไหล่สีเงินแล้วก็เป็น gem ด้วยนะคะเป็น พลอยนะอันนี้ก็ จะประมาณนี้เลยนะคะขอไม่ติดนะเอาไปอย่างนี้นะคะเวลาเราใส่เดรสเนี่ยเราก็คาดนะคะเท่ๆเก๋ๆอันนี้เอาไว้ใส่เหรียญก็ได้นะ ใส่หลงใส่เหรียญเนี่ยได้นะคะ อ๋อลืมไปเห็นอีกอันนึง นะคะอันนี้ เป็นงานโบ ลืมไปอันนี้เป็นงานโบเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นจากร้านของน้องจอย นะคะ เป็นงาน stainless steel นะร้านน้องจอยจะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ใส่แล้วไม่เขียวไม่คันนะคะอันนี้ เคยซื้อไปให้ลูกสาวคนเล็กแล้วมาเคล่านะคะ เนาะให้มาเคล่าไปแล้วก็รถเห็นน้องจอยเขาเอามาขายอีกเราก็เลยCF ให้ตัวเองละกันเพราะว่าอันเก่าลูกสาว เขาเอาไปใส่เดี๋ยวอะนะเดี๋ยวใส่ให้ดู เดี๋ยวใส่ให้ดูแป๊บ นะคะ เพิ่มความหรูหรามาเฮา แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บ อันนี้ เอ๊ะ เพิ่มความหรูหรามาเห่าเหลืออีกอันหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไปทำงานอย่างเงี้ยนี่แหละ เดี๋ยวอีดันจะใส่ไปทำงานอย่างนี้เนี่ยแหละจ้ะ อันนี้ นะคะ ใส่ไปอย่างนี้ นี่ น่ารักสวยเลย นะคะนะอ่ะ เรามาดูต่องานชิ้นสุดท้ายเป็นงาน CD น้ำตาลนะคะ CD น้ำตาล แป๊บ นี่ อันนี้เนี่ยเราสามารถปรับได้เป็นเข็มขัดสีน้ำตาลหรือเป็นสีดำได้นะ เขาจะมีอย่างนี้ มาให้สองเส้นใช่ไหมเดี๋ยวดูนะ ถ้าเราจะใช้เป็นสีดำเนี่ย เราก็จะแกะตัวหมุดออก เดี๋ยวก่อนนะ นี่แกะตัวหมุดออกนะคะ นี่ อันนี้ เราจะแกะตัวหมุดออก นี่นะ ตัวนี้ แล้วก็เป็นสีดำ นี่เห็นปะเป็นสีดำละ มันจะเป็นสีดำละนะคะ นี่ใส่ได้สองด้านนะ เห็นน้องจอยเขาบอก เดี๋ยวเอาด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้เนี่ย Hang on a minute นี่ อ่ะ เป็นเข็มขัด เข็มขัดหนังนะคะ นี่ก็ได้มาจากร้านน้องจอย มีงานแค่นี้ละค่ะ ไม่ได้ CF มาเยอะนะงวดนี้ เพราะว่าน้องจอยเขาไม่ได้เอาของใหม่เข้ามา มันก็จะเป็นงานของเก่านะคะขอบคุณน้องจอยมากนะคะ ที่รีบส่งของมาให้โรสนะ แล้วก็ได้ของสวยๆ น่ารักอย่างนี้นะคะนะข้างหน้ามีโอกาสแล้วโรสไปเห็นไลฟ์น้องจอยอีกเดี๋ยวโรสจะเข้าไปอุดหนุนอีกนะคะ วันนี้ขอจากลาไปก่อนค่ะ Have a good evening จ้าบ๊ายบาย
Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart.